<laughs> อืม ผ่านพ้นไปอีกนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ก็มีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับที่กาตาร์เนาะ เมื่อคืนนี้เป็นการแข่งขันในนัดที่สามนะครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ก็ไปเบิ่งผลการแข่งขันกันเลยนะครับเมื่อคืนนี้มีอยู่สองกลุ่มเนาะ เริ่มที่กลุ่ม C ครับผมโปแลนด์เนาะครับ ก็แพ้ให้กับอาร์เจนตินาไปนะครับศูนย์ต่อสอง ซาอุดิอาระเบียแพ้เม็กซิโกนะครับหนึ่งต่อสอง ไปต่อกันที่กลุ่ม D นะครับ ตูนิเซียเอาชนะฝรั่งเศสไปได้นะครับหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนออสเตรเลียนะครับชนะเดนมาร์กไปหนึ่งต่อศูนย์ ก็เป็นไปตามที่คาดนะครับผลบอลเมื่อคืนนี้ ส่วนตารางคะแนนนะครับ ในกลุ่ม C นะครับอาร์เจนตินามีหกคะแนนอันดับที่สองเป็นโปแลนด์นะครับเก็บได้สี่คะแนนทั้งสองทีมผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ส่วนในกลุ่ม D ฝรั่งเศสมีหกคะแนนอันดับที่สองออสเตรเลียเก็บได้หกคะแนนนะครับ ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปทั้งสองทีมนะครับฝรั่งเศสและออสเตรเลีย ในรอบสิบหกทีมนะครับอาร์เจนตินาจะพบกับออสเตรเลียส่วนฝรั่งเศสนะครับจะพบกับโปแลนด์ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังมีอีกสองกลุ่มนะครับ ในเวลาสี่ทุ่มนะครับกลุ่ม F แคนาดาพบกับโมร็อกโก ติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับคู่นี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับในกลุ่ม F โครเอเชียจะพบกับเบลเยียมอ้าวคู่นี้น่าสนใจครับผม ฟันธงไปที่เบลเยียมนะครับคู่นี้เบลเยียมน่าจะเอาชนะโครเอเชียไปได้ครับผมผ่านเข้ารอบต่อไป ส่วนในกลุ่ม E นะครับ คอสตาริกาพบเยอรมัน และญี่ปุ่นจะพบกับสเปน ในกลุ่มนี้แข่งขันกันเวลาสองนาฬิกาเนาะครับเนาะ การติดตามชมและเชียร์กันได้นะครับ ทางโทรทัศน์ร่วมกันเฉพาะกิจ หรือว่าฟรีทีวีของบ้านเฮา ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับฟันธงไปที่เยอรมันนะครับ ต้องเอาชนะคอสตาริกาเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป และอีกหนึ่งคู่นะครับญี่ปุ่นกับสเปน อันนี้ก็ เชียร์อยู่แล้วครับญี่ปุ่นเนาะแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็คือสิ สู้สเปนบ่ได้เนาะครับเป็นสเปนและ เป็นสเปนนะครับจะเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับสเปนและเยอรมันผ่านเข้ารอบต่อไป ฮะ
หมาคือคุยขยะ
มาไพ่ล่ะ